ได้หรือยังดวงตาน่ะ เดี๋ยวยักษ์จะมาแล้ว เอาดวงตามาก่อน ได้ไหม มียักษ์มาแล้วเนี่ย
ข้าขอโทษเมรี ข้าขอโทษจริงๆ
ได้มาไหม
ได้มาแล้ว
โอเค น่าสงสารยิ่งนัก ทั้งที่พวกเจ้ากำลังจะได้รักกันแล้วเชียว แต่ต้องมาหักหลังกัน เหตุก็เกิดจากพ่อแม่ของพวกเจ้า ข้าละสงสารพวกเจ้าจริงๆเลย
รถเซน รถเซน
สุริยาเลื่อนลาลับสุดจากคณานับ เนิ่นนานปีนาริมฟังมหา นาทีพระรถเมรี ต่างเศร้าใจ สำเนียงน้องรำร้องว่าโอโอกำมา แต่ปางไหน อยู่หลัดหลัดแล้วก็มาพลัดพรากไป โอ้แม่พวงมาลายกลุ่มอุรา เคยถนอมหอมระรื่นจากไปเป็นอื่นเสียแล้วนะ เมรีหมดหวังแล้วก็ต้องนั่งโศกาฟูมฟายน้ำตา หลั่งไหลนองชมยุพิน สิ้นนารีทุบอกโชคดี ปากรำร้องว่าพัดสดาไม่หันหน้ามามอง รักหลุดลอยละล่องลอยไป พระรถปากพลอยละใช่น้อยใจนักเมรีเป็นยักษ์และพี่จะอยู่ ที่ไหน พี่เป็น มนุษย์หรือจะมาฉดดวงใจ น้องจงกลับไป เสียเถิดนางแม่ขวัญตา แทบอาสันมีใจรักมัน ไม่จืดจางเศร้าโศกโศกา ไม่วายวางหมดหน้าหนทาง จะติดตามด้วยทะเล กันขวางหน้าพี่หมดหน้าปัญญา แม่นงรามกลัวตะ ก้นจนก้องน้ำบาปเป็นหรือกรรม เล่าจอมใจแม้นพี่ไม่กลับ มารับขวัญจะขอถวายชีวัน ไม่หวั่นไหว นางก็พลันนักจะกลั้นใจตายน่าเห็นใจ แม่นงเยารักเขาข้างเดียวเหมือนข้าวเหนียวนึ่งน้ำท่วมไม่ถึง ก็อายเขา ไม่ส่อง กระจกแล้วชะโงกมองเงา ว่าตัวของเรา ต้องเจียมตน จะรักให้แท้ต้องแน่วแน่นอนนะแล้วพี่จะบอกให้น้องรัก จริงๆนะสักหนว่ารักกับพี่สิไม่ว่ามีหรือจน เจ้าจะสุขล้นเพราะพี่เป็นคนใจเดียวเจ้าจะสุขล้นเพราะพี่เป็นคนใจ เดียว นึกนึกเด็กนึกเด็กนึกเด็ก เอิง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 
กลิ่นเลือดคละคลุ้ง
ไปกินมา
นั่นสิน้องสิบเอ็ดเกิดอะไรขึ้นอ่ะ ทำไมพี่ๆเราถูกกินล่ะ
ก็ป้าเขาหิวนะลูก พวกเราไม่ได้กินอะไรมาหลายเดือนแล้ว ออกไปไหนก็ไม่ได้ ตาก็บอด
แม่จ๋า แม่
แม่จะกินเราไหมจ๊ะ
แม่จะกินเราเหมือนพวกพี่ไหมจ๊ะ
ไม่ แม่จะไม่ทำ โอ๊ย
แม่ แม่จ๋า แม่อุตส่าห์ดูแลลูกมาตั้ง9 เดือน ให้ลูกได้ตอบแทนแม่บ้างนะ
ไม่ลูกแม่
ให้ลูกได้ตอบแทนแม่บ้างเถอะ
ใช่จ้ะ ให้ลูกได้ตอบแทนแม่บ้าง กินลูกเถอะ
ไป เขาอยากตาย หนูอยากจืดกินเหรอ ดีคือกัน แต่ก่อนที่เป็นอาหารของพวกแม่แม่ มาลองเพลงกูฟังจากเพลงก่อนนะ ลองเพลงให้ฟังจากเพลงไง